เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมเอามาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ รถบ้านเดิมๆสภาพดีสีสันเงาฉ่ำเลยทีเดียว เครื่องดีเกียร์ดี สีสวยๆนะครับ ผ่อนได้ด้วยครับ สามารถผ่อนกับเจ้าของได้ด้วย ไม่เช็คไม่ค้ำครับ ใช้แค่บัตรกับทะเบียนบ้าน มีดาวที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สามพันสองร้อย บาท ยี่สิบสี่ เดือนจบเลยครับ เกียร์ธรรมดาน้ำมันล้วนๆ สีสวย ขับดี แอร์เย็น โดยรวมก็พร้อมใช้ครับ เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง กระจกไฟฟ้า เครื่อง วีเทค ด้วยนะครับ คันหน้าเดิมบางครับ เหมือนผ่อนมอไซค์นะครับ จบเร็วกว่ามอไซค์ด้วย ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจนัดหมายกันโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ